สวัสดีครับ วันนี้เรามาเจาะลึกข้อมูลกันหน่อยนะครับ มาจาก The Verge เลย เกี่ยวกับเอ่อพวกดีลเทคโนโลยีที่น่าสนใจก่อนช่วง Prime Day นะครับ มีตัวหนึ่งน่าสนใจมาก คืออุปกรณ์ Smart Home Amazon Echo Hub ครับ ตอนนี้ราคาลงมาเหลือแค่ หนึ่งร้อยสิบเก้าจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ซะเองสำหรับสมาชิก Prime นะ ลดไปตั้ง หกสิบ ดอลลาร์เลย อันนี้คือราคาต่ำสุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับ น่าสนใจมาก โอเค มาแกะกล่องเรื่องนี้กันครับ ตัว Echo Hub นี่ เอ่อ มันคืออะไรกันแน่ครับ หลักๆ ก็คือเป็นเหมือนศูนย์กลางควบคุมอุปกรณ์สมาร์ทโฮมในบ้านเราอะนะครับ จุดเด่นคือมันใช้ง่ายนะ มีหน้าจอสัมผัสขนาด แปด นิ้ว อยากเปิดไฟ ปรับแอร์ ล็อกประตู หรือดูกล้องวงจรปิดก็แค่แตะแต่เอา ไม่ต้องควานหาแอปในมือถือหรือสั่งเสียงอย่างเดียว แล้วก็มีฟีเจอร์เด็ดคือ เราสร้าง shortcut ส่วนตัวได้ด้วย ผ่าน Alexa Routine แบบว่าแตะปุ่มเดียวสั่งงานหลาย ๆ อย่างพร้อมกันไปเลย เช่น กดปุ่มราตรีสวัสดิ์แล้วไฟดับ ล็อกประตูอะไรแบบนี้นะครับ ตรงนี้แหละที่ผมว่าน่าสนใจมาก มันช่วยให้จัดการบ้านง่ายขึ้นจริง ๆ
ใช่ค่ะ แล้วที่น่าสนใจมาก ๆ ในราคานี้เลยนะ คือมันรองรับมาตรฐานเปิดอย่าง Matter แล้วก็ Thread ด้วย อันเนี้ยสำคัญนะคะ คือว่ามันทำให้ Echo Hub ไม่ได้จำกัดอยู่แค่กับอุปกรณ์ของ Amazon เอง แต่มันคุยกับอุปกรณ์ Smart Home ยี่ห้ออื่น ๆ ที่รองรับ Matter หรือ Thread ได้ด้วย เพิ่มความยืดหยุ่นให้เราเยอะเลยค่ะ ไม่ต้องผูกติดกับแบรนด์เดียว
อ๋อ การที่มันรองรับ Matter กับ Thread นี่เองทำให้มันเปิดกว้างขึ้นเยอะเลยใช่ไหมครับ ไม่เหมือนเมื่อก่อนที่อาจจะต้องใช้ของค่ายเดียวกันเป็นหลัก
ถูกต้องเลยค่ะ มันสะท้อนว่าตลาดสมาร์ทโฮมตอนนี้เนี่ยผู้บริโภคต้องการความยืดหยุ่นมากขึ้น อยากผสมผสานอุปกรณ์ได้หลากหลาย Amazon ก็เลยต้องปรับตัวตรงนี้ ซึ่งเป็นผลดีกับเราค่ะ และนอกจากเป็นหับควบคุมแล้วเนี่ย มันก็ยังพอทำหน้าที่คล้ายๆ Echo Show รุ่นเล็กๆ ได้นิดหน่อยนะคะ เช่น แสดงรูปภาพ ปฏิทิน รายการสิ่งที่ต้องทำ หรือจะเปิดเพลงฟังสตรีมวิดีโอนิดๆหน่อยๆ ก็พอได้
การติดตั้งล่ะครับ เห็นว่ามีตัวเลือกน่าสนใจด้วย
ใช่ค่ะ อันนี้ก็ออกแบบมาดี คือถ้ามีสาย Ethernet อยู่แล้ว สามารถใช้สายเส้นเดียวเลยทั้งต่อเน็ตทั้งจ่ายไฟได้ Power over Ethernet หรือถ้าไม่มีก็ต่อ Wi-Fi แล้วเสียบปลั๊กตามปกติก็ได้ค่ะ วางบนเคาน์เตอร์ก็ได้ หรือจะซื้อขาแขวนติดผนังก็ดูเรียบร้อยดี
อืม ฟังดูดีเลยครับ แต่ก็น่าจะมีข้อสังเกตอยู่บ้างใช่ไหมครับ
มีค่ะแน่นอน คือต้องเข้าใจว่ามันเน้นเป็นหับควบคุมเป็นหลัก คุณภาพเสียงอาจจะไม่ได้ดีเท่าลำโพงอัจฉริยะรุ่นใหม่ๆ หรือพวก Echo Show ที่เน้นความบันเทิงมากกว่า
ครับ แล้วก็ไม่มีกล้องด้วย อันนี้หมายความว่าใช้วิดีโอคอลไม่ได้เลย
ใช่ค่ะ จุดนี้ก็เป็นข้อแลกเปลี่ยน แต่ อาจจะมองเป็นข้อดีก็ได้นะคะ คือมันให้ประสบการณ์ที่เน้นการควบคุมบ้านจริง ๆ ไม่วุ่นวาย ไม่มีโฆษณาแทรก ไม่มีฟีเจอร์ซับซ้อนที่เราอาจจะไม่ต้องการ แล้วการไม่มีกล้องเนี่ย ก็อาจจะทำให้รู้สึกสบายใจเรื่องความเป็นส่วนตัวมากขึ้นสำหรับบางคน
อ๋อจริงด้วยครับ เรื่องความเป็นส่วนตัวกับฟังก์ชันเนี่ย เป็นประเด็นที่ต้องชั่งน้ำหนักกันจริง ๆ คือมันเหมือนกับว่าฮับตัวเนี้ยตั้งใจออกแบบมาให้ทำหน้าที่เฉพาะทางไปเลย ลดสิ่งรบกวนอื่นๆ
ประมาณนั้นเลยค่ะ
ทีนี้นอกจาก Echo Hub แล้ว ในบทความเขาก็พูดถึงดีลอื่น ๆ ที่น่าสนใจด้วยใช่ไหมครับ มีอะไรบ้างครับ พอจะเล่าให้ฟังคร่าวๆได้ไหมอะอย่างตัวแรก Pebblebee Clip Universal ตัวติดตามของหาย ลดเหลือ ยี่สิบเจ็ดบาทเก้าสิบเก้า ลดไปประมาณ เจ็ด ดอลลาร์
ตัวนี้น่าสนใจมากค่ะ Pebblebee Clip เนี่ยจุดเด่นคือมันทำงานได้กับทั้งเครือข่าย Find My ของ Apple และ Find My Device ของ Google ได้ในตัวเดียวเลย
โหจริงเหรอครับ
ใช่ค่ะ คือถ้าบ้านไหนมีทั้ง iPhone ทั้งมือถือ Android หรือมีคนในบ้านใช้คนละระบบกัน ตัวเนี้ยตอบโจทย์มาก ไม่ต้องซื้อแยก สอง อัน แล้วก็มีไฟ แอล อี ดี ด้วย ช่วยให้หาง่ายขึ้นในที่มืด มีเสียงเตือน รองรับสั่งงานด้วยเสียงผ่าน Alexa หรือ Google Assistant ก็ได้ แถมมีห่วงให้คล้องกุญแจมาเลย ครบเครื่องดีค่ะ ในราคานี้ถือว่าคุ้ม
น่าสนใจจริง ๆ ครับ แก้ปัญหาให้คนใช้อุปกรณ์หลายค่ายได้เลย แล้วก็มีอีกชิ้นสำหรับสาย Apple หน่อย อันนี้ Apple Pencil Pro ราคาลงมาเหลือ เก้าสิบเก้า ดอลลาร์ ลดไป สามสิบ ดอลลาร์
ตัวนี้เป็นรุ่นโปรล่าสุดเลยนะคะ นอกจากฟีเจอร์เดิมๆ ที่เรารู้จักกันดีอยู่แล้ว อย่างความไวต่อแรงกด การรับรู้องศาการเอียง แล้วก็มีFind My ไว้ตามหาได้ รุ่นโปรนี้เพิ่ม gyroscope เข้ามา แล้วก็มีฟีเจอร์เด่นคือ Squeeze Gesture
Squeeze Gesture คือการบีบเหรอครับ มันทำอะไรได้บ้าง
ใช่ค่ะ บีบที่ตัวด้ามเบาๆ แล้วมันจะเรียกเมนูขึ้นมาให้เลือกเครื่องมือ หรือตั้งค่าให้ทำงานอย่างอื่นได้ เช่นเปลี่ยนแปลงตอนวาดรูป หรือเอออาจจะตั้งค่าให้ควบคุมไฟโต๊ะทำงานก็ได้นะคะ อันนี้เปิดกว้างเลย
โหล้ำเหมือนกันนะเนี่ย
แต่ต้องย้ำนิดนึงนะคะว่า Pencil Pro เนี่ยมันใช้ได้กับ iPad รุ่นใหม่ๆ ที่ระบุไว้เท่านั้นไม่ใช่ทุกรุ่น ก็เหมาะกับคนที่ใช้ iPad รุ่นที่รองรับอยู่แล้ว แล้วก็อยากได้ฟีเจอร์แบบเต็มๆสำหรับงานสร้างสรรค์หรืองานจดบันทึกขั้นสูงค่ะ
เข้าใจครับ ต้องเช็ครุ่น iPad ให้ดีก่อนซื้อ แล้วก็มีดีลใหญ่อีกตัวหนึ่งทีวีใช่ไหมครับ แอล จี ซี โฟร์ OLED
ใช่ค่ะ ตัวนี้เป็นทีวี แอล จี รุ่น ซี โฟร์ จอ โอ แอล อี ดี ขนาด หกสิบห้า นิ้ว ราคาลงมาเหลือ หนึ่งพันสองร้อยเก้าสิบหกจุดเก้าเก้า ดอลลาร์ แล้วก็ยังมีบัตรของขวัญวีซ่าให้อีก เจ็ดสิบห้า ดอลลาร์
โห ลดเยอะเหมือนกันนะเนี่ย เกือบเกือบพันสี่ร้อยดอลลาร์เลยถ้าเทียบกับราคาเปิดตัว
ใช่ค่ะ ถือเป็นดีลแรงสำหรับทีวี โอ แอล อี ดี รุ่นใหม่เลย สเปคนี่คือจัดเต็มมาก
มีอะไรเด่นๆบ้างครับสำหรับตัวนี้
หลักๆ เลยคือ refresh rate สูงถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่ เฮิรตซ์ค่ะ
ร้อยสี่สิบสี่ เฮิร์ตซ์นี่เหมาะกับเล่นเกมเลยสิครับ
ถูกต้องค่ะ ภาพจะลื่นไหลมาก แล้วยังรองรับทั้ง เอ เอ็ม ดี FreeSync Premium แล้วก็ NVIDIA G-Sync ด้วย ลดอาการภาพฉีก ภาพเบลอเวลาเล่นเกมเร็วๆ คอเกมน่าจะชอบมาก ส่วนคนชอบดูหนังก็ได้เรื่องภาพสวย สีดำสนิท คอนทราสต์จัดเต็มตามสไตล์ โอ แอล อี ดี อยู่แล้ว แถมรองรับทั้ง Dolby Vision แล้วก็ Dolby Atmos ด้วย ประสบการณ์การชมคือดีมากค่ะ
ครบเครื่องเลยทั้งภาพทั้งเสียงสำหรับคนจริงจังเรื่องดูหนังกับเล่นเกม
ใช่ค่ะ เป็นดีลที่น่าสนใจมากสำหรับคนที่กำลังมองหาทีวีประสิทธิภาพสูงๆ ในช่วงนี้
สรุปแล้วจากดีลทั้งหมดที่เราคุยกันมาเนี่ยครับ เราเห็นภาพรวมอะไรบ้าง
ถ้ามองที่ Echo Hub ก่อนนะคะ ดูเหมือนว่ามันจะเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจมาก ๆสำหรับคนที่ต้องการเอ่อศูนย์กลางควบคุมบ้านอัจฉริยะโดยเฉพาะ คือเน้นฟังก์ชันควบคุมใช้ง่าย ๆ ยืดหยุ่นเพราะรองรับ Matter Thread แล้วก็อาจจะให้ความสำคัญกับความเป็นส่วนตัว ความเรียบง่ายมากกว่าฟีเจอร์บันเทิงครบครัน
ครับ เหมือนเป็นอุปกรณ์ที่หาจุดสมดุลระหว่างฟีเจอร์ที่จำเป็น กับการลดสิ่งรบกวน และความซับซ้อนลง ในราคาที่เข้าถึงง่ายขึ้นด้วย
ใช่เลยค่ะ ส่วนดีลอื่น ๆ อย่าง Pebblebee Clip Apple Pencil Pro หรือ ที วี แอล จี ซี โฟร์ เนี่ย ก็สะท้อนให้เห็นว่าเทคโนโลยีมันพัฒนาไป เพื่อตอบโจทย์ความต้องการที่เฉพาะเจาะจงมากขึ้นเรื่อย ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการใช้งานข้ามแพลตฟอร์ม ฟีเจอร์ขั้นสูงสำหรับงานเฉพาะทาง หรือประสิทธิภาพสูงสุดสำหรับความบันเทิง
แล้วช่วงลดราคาแบบนี้ก็เป็นโอกาสดีที่จะได้ของที่ตรงความต้องการ ในราคาที่อาจจะประหยัดลงไปได้เยอะเหมือนกัน
ถูกต้องค่ะ
เป็นการสำรวจข้อมูลที่ดีลต่างๆ ที่น่าสนใจมากครับวันนี้
มีอีกประเด็นหนึ่งที่อยากชวนคิดต่อนะคะ คือนอกจากการควบคุมอุปกรณ์ทั่วๆไปแล้วเนี่ย การที่เรามีแผงควบคุมกลางม่านแบบ Echo Hub เนี่ย มันจะเปลี่ยนวิธีที่เรามีปฏิสัมพันธ์กับบ้านอัจฉริยะไปมากน้อยแค่ไหนคะ เมื่อเทียบกับการใช้แค่คำสั่งเสียงผ่านลำโพง หรือการต้องหยิบมือถือมาเปิดแอปหลาย ๆ ตัวเหมือนที่เราทำกันอยู่
อืม น่าคิดนะครับ มันอาจจะทำให้การควบคุมมันดูเป็นรูปธรรมมากขึ้น เข้าถึงง่ายขึ้นหรือเปล่า
อาจจะใช่ค่ะ แล้วระดับของการควบคุมแบบรวมศูนย์แค่ไหนล่ะ ที่มันจะพอดีกับไลฟ์สไตล์ของแต่ละคนมากที่สุด อันนี้น่าจะเป็นคำถามที่เราคงต้องหาคำตอบกันต่อไปในโลกของสมาร์ทโฮมค่ะ